อัปเดต เลี้ยงมดแดงในขวด เอาไปกินเทื่อนึงแล้ว เพิ่มเป็น2 ขวด เลี้ยงแบบปล่อยแล้วนี่ หากินเอง แม่เป้งก็เริ่มมีแล้ว ตอนนี้ไข่ผากหลายแล้วครับ กำลังสร้างมดงาน นั่นอีกขวดหนึ่ง ขวดที่3หาอยู่หากินเอง เอาไปต้มใส่ปลาคอแล้ว รอบนึงแล้ว กล่องมั่วป่ะเนี่ย ที่เบิ้งแม่เป่งเนี่ย กำลังแก่แล้วแม่เป่ง เต็มนี่ก็ หลายเติบเลยเนี่ยแม่เป่ง กำลังก้นแดงแล้ว เนี่ย แม่เป้ง นะ คลิปนี้สั้นๆครับ สวัสดีครับ